ฮัลโหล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  มาแล้วมาแล้ว เสียงหายหรือเปล่า อ่ามา วันนั้นสุ่มไม่ได้วันนี้มาแก้มือครับ กีเกียร์ไม่เอาหรอมั้ง ไม่มีเพชร <laughs> เปิดกันเลยสาม เพิ่มโอกาสนะ อยากลองอ่ะเพิ่มโอกาสทั้งทีเดี๋ยว ตัวกันบินก็ดีนะช่วงนี้เอ็ดเวิร์ดบินเจอบ่อยบ่อย สูตรเดิมสูตรยกเลิก มามาเถอะสักตัว ตัวกันบิน ออกดีไหมเนี่ยเลทรอบนี้ ปั๊บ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 ไม่ได้อ่ะ อีกแค่ตัวเดียวเองอ่ะโอกาส drop ที่เท่าไหร่ลืมดูเลยเนี่ย โอกาส drop ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการออกแปดดาวแล้วก็โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ในการออกอัศวินหมากรุก เยอะนะเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ดูตื่นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ศูนย์จุดสอง โอ้โหเยอะมาก เปอร์เซ็นต์ออกเยอะนะแต่มันจะออกหรือเปล่า ตัวกันบินที่ดีอยู่นะเพราะช่วงนี้เอ็ดเวิร์ดบิน ก็ต้องเล่นตัวนี้แหละ ยกเลิกยกเลิกยกเลิก มา สักตัวเถอะ ตัวกันบิน เรามีแล้วนะแต่มูลผีจีน ไม่ค่อยอยากใช้มันเท่าไหร่โอ้โห โปรกอล์ฟ เค เอส เอ็ม เป็นร่างอัลตร้าด้วย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มา สงสัยรอบนี้มันคงไม่ให้หรอกมั้ง <laughs> ไปต่อที่ ไอ ดี สาม ไอ ดี สอง เราไม่เปิดนะ ไอ ดี สอง เราจะไปไปเปิด แสงมืด เพราะ ไอ ดี สอง เราแสงมืดมันน้อยเราอยากได้แสงมืดมาประกบทีมให้มันดูดีขึ้นหน่อย มาต่อที่ ไอ ดี สาม เลย โอ้โหเน็ตช้า กว่าจะเพิ่มโอกาสนะวันนั้นสุ่มไม่เพิ่มโอกาสออกยากมาก โอเค บางลูก เออไอดีนี้ต้องการตัวกันบินมากเลยนะต้องการมากเลย เพราะว่าตัวกันบินเราค่อนข้างที่ คือ นักปล้นอะนักปล้นมันกาก นักปล้นมัน ยิงไม่ล้มยังยิ่งเป็นธาตุไม้ด้วย ยิงเอ็ดเวิร์ดบินนี่บอกเลยไม่ไหวมา ภาพมูลโอ้มูนนักข่าว มูนนักข่าว หมูนักข่าวมาแล้วเฮ้ย สองดาว โอ้โห โอกาสเยอะเกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามดาวมาเถอะเอ้ย แปดดาวดิ <laughs> ไม่ชินกับการเรียกมันเป็นแปดดาวดิ เห็นสองดาวก็เรียกสองดาว <laughs> มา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  กันบิน กันบิน โอ้โหดาวเทพสุดไอ้อุตส่าห์มาแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ออก เสียดายจังเลย เสียดายจังเลย ไป คลิปสั้นเกิน ไป พี วี พี สักตาสองตา อู้ ชนะด้วยเหรอ ไปแพ้เข้ามายังไม่รู้จะพูดเนี่ยนะเนี่ย ไปมาแพ้ผมได้ไงครับเนี่ย โอ้ มีตั้งเอ็ดเวิร์ดบิน สงสัย สงสัยข้างล่างเอาไม่ลง ไปเปลี่ยนเกียร์ ผมไปใส่เกียร์รถแร่ใส่ไอตัวดาวไฟมา น่าจะช่วยได้เยอะแหละ สู้ไม่ได้ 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 สู้ได้ปะวะ สู้ไม่ได้ มีตัวก๊อป มีตัวก๊อปสู้ไม่ได้ มีตัวบินสู้ไม่ได้ ถ้ามีตัวกันบินอะสู้ได้ เฮ้ย แม็กว่า แม็กไฟ แม็ก แม็กน้ำ หืม ถ้ามี Silent Shotgun นะ ถ้าเป็น ไอ ดี หลักผมซัดไปแล้ว เพราะ Silent Shotgun ค่อนข้างที่จะยิงดีเลยแหละ ปั๊บปั๊บหาย แล้วผมก็เปลี่ยนออฟของไอ้ <coughs> ชินจังมาด้วย เปลี่ยนเป็น <coughs> ออปชันของชินจัง เปลี่ยนเป็นเลือดละ ไม่เปลี่ยนเป็นโจมตีละ กลัวมันยืนไม่ค่อยไหว รู้สึกมันยืนไม่ค่อยได้อะ ก็เลยเปลี่ยน <coughs> เช้าไปมั้ง ง่วงอยู่แล้ว น่าลองครับทีนี้ แต่ไม่ไหว <laughs> น่าลองแต่ไม่ไหว ถ้าให้ผมคัดทีม ผมรู้ทีว่า ผมรู้ดีว่าทีมผมมันยังสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเก็บกบรอบนี้สักกี่ตัว อีกห้าตัว ใช่ ห้าตัว เอาบลาวไฟแม็ก เอาบลาวไฟแม็กดีไหม บลาวไฟแม็กเหรอ คิดหนักมากเลย บลาวไฟแม็กเนี่ย เอ็ดเวิร์ดบิน โห สองร้อยสี่สิบ ถ้าร้อยสี่สิบนี่ตีสู้เลยตะเกีย ใจถึงอยู่ ข้างล่างเราค่อนข้างได้เปรียบ ข้างบนสู้ไม่ได้แต่ข้างล่างเอาอยู่ อืม ธรรมะธาตุน้ำเยอะมากเลยอะ ฮิมาเรียจะเอาลงไหมเนี่ย <coughs> เน้นตัดแร่แล้วกัน ดูปุ๊บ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  บอลไฟเราเปลี่ยนแร่มาใหม่ นี่ไงใช้แค่เก้าร้อยเอง เรียกง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนแร่ไม่ค่อยจะพอเรียกหรอก เราไฟแม่งพันหกโอ้โห เรารหัสไม่ค่อยเทพพันหกนี่ถือว่าหนักกับเรานะ เพิ่มแร่พันหนึ่งนี่มาสองพันหกนี่ดูดิ นี่แค่สี่พันเอง เพิ่มแร่สองพันหกนี่หมดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้โหอย่างเถื่อนเลย พัดมาพัดกาบ แข่งด้วย ป้าบ แข็งกาบ ออโต้เลย มีเปอร์เซ็นต์ละจังหวะนี้ แข็งว่า แข็งกาบ เราแข็งทีหลังนะ เดี๋ยวนี้สเต็ปการเล่นผมแปลกๆแล้ว เฮ้ย อย่ากลับไป จึ๊บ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 สู้ได้ไหมเนี่ย สู้ได้ไหมเนี่ย เขาชิดป้อมแล้วต้องสู้ได้ดิ ต้องสู้ได้สิ ชิดป้อมเขาแล้วต้องสู้ได้สิ ชินจังเปลี่ยนเกียร์มาใหม่ ถึกขึ้นกว่าเดิมเยอะ ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนออฟ เออ เปลี่ยนออฟเป็นเลือด เกือบหมดนะ คัมภีร์เกือบหมดสวย ชนะเลย สักตาไหม โอ้ ตัดแร่หนึ่ง สอง สองตัว น่าสู้ด้วยจัง เออ แต่ตัวเขาแม็กเยอะนะ เล่นคนเล่น เกมนี้คนเล่นนานได้เปรียบ ไม่อยากลองว่ะ เออ แต่เขา สู้ไม่ได้มั้ง อ้าว สู้ไม่ได้แต่ก็จะสู้ ลองดู น่าจะแพ้แหละ เปอร์เซ็นต์แพ้เยอะมาก หกสิบ หกสิบ สี่สิบ แต่ถ้ามีทริคอะไรแปลกๆก็อยากจะลองดูเหมือนกัน คือรู้สึกว่าอยากลองอะ นี่ไงล่ะ <laughs> อีมอลลี่กูติดตีบ้านตัวเองซะแล้ว เอออยากลองของเฉยๆแหละ มีพัดแน่อย่างเงี้ย เฮ้ย ได้เฉย ติดดีจัง ฮิมาริติดดีจัง ไอตัวธาตุน้ำมันสู้ฮิมาริไม่ได้หรอวะ ไอ้หนู เอ็งเป็นธาตุน้ำเลย เขาเป็นธาตุไฟนะเฮ้ย เอ็งจะอ่อนแอโดนเขาสะกดจิตอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ยิงอะไรมาเยอะแยะจังเราโห กันนะ กันแข็งด้วยเหรอ สะกดจิตมันลูกอีหนู แข็งมาอีกแล้ว ได้มาเราโต้ยัง ฉีด นั่นไงไปละ ดูดิ เนี่ยดูดิ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันโดนฮิมาริสะกดจิตโคตรง่าย ดูไปอีกแล้ว โอ้โห เอ็งเป็นทับน้ำนะเฮ้ย <laughs> ธาตุน้ำที่ไม่น่ากลัวเลย แล้วเวลไม่ใช่น้อยๆนะ เวลสองร้อย สองร้อยใช่ไหม เถื่อนอยู่นะ สงสัยเกียร์ไม่ค่อยดีมั้ง แต่เวลแปดสิบเอ็ดนะ แปดสิบเอ็ดนี่อย่างน้อยก็เกียร์เจ็ดดาวแล้วนะ ไม่ใช่มั้ง คิดไปเองวะเนี่ย สู้เราไม่ได้นะ สู้เราไม่ได้นะ บอกเลย นี่ ตอนแรกก็หวั่นๆอยู่นะ แต่ตอนนี้โอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ อาศัยแลก อาศัยเกียร์ โอเค ขึ้นเพชรสาม ทาม ดู ทีมตะกี้สิ เวลแปดสิบเอ็ด เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น สามชิ้นหนึ่งเหรอ ทีมโจมตีต้องโหดแน่เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ทีมโจมตีเขาก็ ทีมหนึ่งเขาก็ไม่เท่าไหร่ โอเคอะ ตัวฟรีเยอะดี <laughs> แต่อินุยาชาเนี่ย เห็นเขาบอกปั้นมาก็โอเคนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้แหละ คงจะไม่ได้หรอก เดี๋ยวรอสุ่มกลางเดือน ใช่ไหม เขาแว่วๆมากลางเดือนรอแสงมืดมา แสงมืดมาเราก็จะสุ่มแสงมืดดีกว่า อาม่าต้องเอาใส่ดีสอง ได้เจสสิก้าก็ดี แต่อยากจะเก็บรูบี้ไว้สุ่มพวก เอาพวกเจมมืด พวกอลิติกิเข้ารหัสนี้นะ รหัสนี้ที่มีอลิติกินี่โคตรโกงอะ่ะ ดูดิ reset skill บอกเลยว่าขาดตัวเดียวจริง แล้วก็ รหัสหนึ่งก็ขาด รหัส ไอ ดี หลักก็ขาด reset skill เหมือนกัน อยากได้อยากได้ ต้องรอดูต้องรอดู โอเค bye